คุณชายก็ต้องยอมรับความทุกข์กับสิ่งที่คุณชายทำ กลับไปได้แล้ว เราอย่ากลับมาที่นี่อีก
ไม่ ไม่ ไม่
นี่ คุณจะพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็ฉันเห็นเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะเนี่ยก็เลย พามา
คุณกินเถอะฉันไม่หิว
กินเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ โห น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้
คุณกินเถอะฉันไม่หิว
ฉัน คงไม่ถามหรอกนะ ว่าเธอเจอเรื่องแย่ๆอะไรมามั่งอะ แต่ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้นะ ว่าไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องแย่ๆอะไรมาเนี่ย ฉันจะอยู่ข้างเธอเอง ถึงแม้ว่า เธออาจจะมองไม่เห็นฉันเลยก็ตามเนี่ย ฉันน่ะไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะ แต่ว่า ฉันก็จะพยายามทำดีให้เธอ เผื่อว่าสักวันเนี่ย เธออาจจะมองเห็นฉันบ้าง
ความจริงบะหมี่นี่มันก็ น่ากินเหมือนกันเนาะ อืม
อ๋อ ของตัวเองก็มีมาแย่งของฉันกินทำไมเนี่ย
เอ้า ก็ของคุณปรุงแล้วฉันขี้เกียจปรุงนี่ อ่ะหิวไม่ใช่เหรอ ปรุงเองนะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ